สวัสดีครับผมนายวัชชาเวติชั้นปวช32เลขที่26ครับ
สวัสดีครับผมนายปัญสิทธิ์แจ้งสว่างปวช32เลขที่19ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพลเขาชุ่มปวช32เลขที่28ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการเครื่องให้ปุ๋ยสำเร็จรูปและสาธิตการทำงานและบอกอุปกรณ์ ที่มีในระบบของเครื่องให้ปุ๋ยสำเร็จรูปครับ ครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ผมก็จะมาบอกในแต่ละส่วนอุปกรณ์ของในระบบเครื่องให้ปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ มีดังนี้นะครับ ครับขั้นตอนที่1ครับก็เปิดสวิตช์เพื่อให้ไฟในระบบทำงานนะครับ แล้วก็ปรับกล่องความเร็วนะครับ ให้มอเตอร์หมุนด้วยความเร็วโดยประมาณนะครับ แล้วสเตอร์ก็จะหมุนนะครับ ต่อมาผมจะให้ดูภายในถังนะครับ ว่า ท่อปล่อยปุ๋ยจะทำการปล่อยปุ๋ยและทำให้ปุ๋ยลงไปตามช่องสองรูข้างล่าง โดยที่ปุ๋ยจะมี ปริมาณที่เท่ากันแล้วครับ แล้วก็ได้ขนาดที่เท่ากันนะครับ ปุ๋ยก็จะผ่านมาที่กล่องนะครับ กล่องตัวนี้ก็จะทำให้ปุ๋ยไหลผ่านตามท่อนะครับ ดังรูปนะครับ รอบนะครับผม
ไปครับ
เปิดสวิตช์ครับ หมุนครับ ผ่านปุ๋ยเลย ขอจบการนำเสนอโครงการเครื่องให้ปุ๋ยเพียงเท่านี้ครับ
ครับ